บ่ได้แห่วังหนึ่งนี่แหละค่ะเพิ่นมาเลยเด้
อ๋อ
มาแล้วก็แห่เด้ไปหน่อยหนึง
บ่ อืมเพิ่นแห่แล้วเรียบร้อยเนาะ เพิ่นก็ผูกแขนให้ว่าซั่น โดยเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางเฮาก็มาฮอดจอดถึงทางบ้านน้องดำเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางสาวไลก็มาสวยในเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าไปส่งลูกเขาโรงเรียนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วหรือบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเคยได้ยินเสียงเทศน์ว่าซั่นเนาะ โดยก็ถือว่าแขกคนมาร่วมงานกันหลายพอสมควรพี่น้องเนาะบ้านไกลทายอื่นว่าซั่นพี่น้อง โดยเอ้ามื้อนี้ก็มา ขึ้นบ้านใหม่บ้านน้องดำพี่น้องมาค้ำมาคูนน้ำเพิ่นว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ โดยก่อนที่เข้าไปถ่ายบรรยากาศข้างในก็ทักทายสำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนเนาะพี่น้องเนาะ โดยอาจังใดเข้าไปถ่ายบรรยากาศข้างในก่อนตอนนี้ก็คือสิ ผู้ใดพี่น้องแขกคนก็อยู่ทางในก็มีเนาะโดยก็ว่าอยู่ทางนอกก็มีพี่น้อง ถือว่ามาร่วมงานหลายพอสมควรว่าซั่นพี่น้องเลยเนาะ โดยไปกลับไปเบิ่งบรรยากาศทางในเลยพี่น้องเอ้ย
นี่นี่อยู่วางนี่แหละนี่
เด้อขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อเจ้า บรรยากาศข้างในพี่น้องเลยเนาะก็ถือว่าหลาย ตอนนี้เพิ่นกำลังสูตรว่าซั่น
โลกัสสาติบาหุงสหสมภินิมมิตสาวุทันตังปินิเมขลังอุทิตโกลักเสนมารังทานาทิธรรมวิสินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมภิโยติกสาภราติงโพรัมปนารวกมากมทาตยาคังคันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกัจวลังอติมาตภูตังทาวากิจากมัสนีวสุทารุนันตังเมตังปุเสกวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตถากมติหาตสุรารุนันตังทาวันทิโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเยทีพิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุตรังวิวคาปินิยาจินจายตุตวจนังจนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจตวาทเกตุงวาทาวิโรปิธรรมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธกังวิพุทธังมหิติงโกเต นะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตเยตุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกาหเทติพุทธเกนะสุตาสหัสสังธัมมังวิสุทธิชุติเมธิปกาวิธานังญาณาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตุกาปิโพธชยมังคลาอัตตาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมะทังกีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกโมยนะโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยามุเลสัตยานานันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุยตังพระมจาริสุปตาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตตวันนรพันตเต ปาทาทิเนนะคัตยะกภูตานังปปะกหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะเตสังอุปัตตเวนะคัตยะกภูตานังปปะกหานิวารณา นุภาเวนะอันตวาเตสังอุปัตตเวนะคัตยะกภูตานังปปะกหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะอันตวาเตสังอุปัตตเว อ่าวันนี้ฟังเทศสวนนะบัด
เพิ่นเฮแต่เช้าบ่ มาทันบ่ซุมเจ้า โอ้ข่อยยากไปส่งลูกเข้าโรงเรียน <laughs> สบายดีเด้อโดยโดยสบายดีว่าจุกุทุกคน
อีนี่ลืมว่าหัวเข่าเป็นแผลลงมาแห้ง
โอ้ <laughs> ลืมข้าวบ่
ๆลืมข้าวเลย
เออ คนก็หลายเติบเนาะเพิ่นก็เว้าคนหลายเติบพี่น้องเอ้ย อืม
สันตุสันตุปริตวา นะเมตังสเมตาปะทันตา วิกิตาจิตาปริตังปนันตุ สักเคกาเมจารุเปกิริสิขลัตตเตจันตลิเค วิมา เน
ม่วน
เวเปลัตเต
เสียงดีได้พี่น้องเอ้ย
ตลุวนาคานิเก วัตุไมเกเตภุมาจยันตุ เทวาสลตาลวิตเมยตา อันนปนา คาติทันตาสันติเก ยังมุนิวลว จนังสาตะโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกาโลยัมบรันตาธัมมัสสา วนกาโลยัมบรันตานัมมัสสวนกาโล อายัมบรันตา มา มาตั้งที่สิกูเท่ามามาตั้งเท่าสิกูหมอกูกูกูเจอเท่าจตุโลกตั้งเจและปัญญาเวทตัววันตนจะหมายมาตั้งกูเข้ากูไปกูไทยกูยังกูไปหมุนหนุนตัวแปดอันเดียวแวดไปมากูจะปลูกกูกูลูกกูจะปลูกกูกูเอินกูกูไปเตเอินว่าฮือมา
หมู่พี่เพิ่นขึ้นเฮือนบ่คือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาน่ะสิขึ้นบัดแห่แล้วเพิ่น นอนอีหยังก็แล้วแม่นบ่
มาตั้งเมืองพระจุมและเมืองละกอนมาตั้งนางหมอกจุมจรีมาตั้งเจ้ามาทินลูกนามาตั้งเจ้ามาขาลูกใหญ่มาตั้งเจ้าไม่หลวงมาตั้งเจ้ากวางไม่ใหญ่มาตั้งเจ้าปากเพิงมาตั้งเจ้าเมียงในมาตั้งเจ้าป่าไม่แสนดำดอยคำเป็นจุมหมอนดอยอ่อนเป็นสมงดอยหลวง
นี่แต่เพิ่นเอาพระมาสูตรข้างในเนาะ อืม นี่นะพี่น้องเอ้ย
เป็นเจ้าฟ้าคุณนางหัวเป็นคุณหัวธรรมมามาสลาจำพูติปาสมอกหน้าแต่ว่าสลาตาเปียเฮาแต่ฟันและกำมือจับสามห้อยเอาเตียเตียงและกำมือจับสามมูมามาสลาแต่จัวเป็นเจ้าเอาขามาตั้งบาปริสนุกันต้นเพียงมาตั้งพระปินโตต้นกล้ามาตั้งพระเปิงมาตั้งพระไฟมาตั้งพระนาลายต้นหยับจ้ามาถือดาบกล้าดาบฟันมาตั้งพระกุมมาตั้งพระกันมาตั้งกุมปันกันตมตนสมส่วนมาถือออกเงาแบกเงาไหลกมานาวามานังบากใจกูจักขะตวงมานั่งปากขัวปัญญายักษ์เสียนตามานั่งบนหัวและหน้าผาผ้าติลาใส่พระจันดวงใส่สองแจงลางกันเตียวแวดแวงเข้าสู่กุมบันเข้าสู่ปินโตลาหูนบละกันมาฮือได้ทุกต้องยามเมื่อข้าเรียกร้องยอ กันหาและพระพอมีฤทธิเตสามนันลัสมี เตน เอ วังหวนตัวดี และอัตตาในวันนี้ก็
หลักมาทางหลังนี่เนาะ
เป็นวันดี แม่นวันดิถีอันวิเศษเหตุว่า
อ๋อ สูตรพักผ่อนเนาะ
นางดำ
แม่น
โดย
ใสปัญญาพร้อมด้วยลูกเต้าวงศาตั้งหลาย
บ่คือบ้านเฮาได้ ครั้งแรกเพิ่งเห็นครั้งแรกเลย
ทั้งมิตรสหายพี่น้องเพื่อนพ้องอันเกี่ยวข้องก็พากันมาทำบุญขึ้นบ้านไม้
เพราะว่าแต่ละบ้านอาจสิบ่คือกันไปแต่ละบ้านก็หลาย
ได้ นำมายังของน้อยใหญ่สัพพทานก็เป็นการมงคลอัน
หลายเบิ่งหลายเป็นเลย แม่นพิเศษเนาะบ่เคย
มีเพื่อนหลังนี้
มี
เห็นแม่นบ่
ได้พิเศษ
ยศพละอันใด
อืม
ให้ท
บ่เคย
พิเศษสุดๆเลย
าน
บ่เคยเห็นก็ได้เห็นบ่
นั่นสวดจงเป็นปัจจัยคำ
แม่น
เออ
สวยังตนตัวให้แก่เจ้าเขาสัทธาเม่นจัก มักไฟปรารถนา อันใดอันสอบอันประกอบด้วยธรรมก่อนให้นางดำนี้ได้ดังมโนหมายสุปกันแน่ตอนแม่นจางอยู่ก็ให้มีใสแม่นจักไปก็ให้มีสุขลามลาภาสการสนาปะแปกาศึกศัตรูหมู่มานก็ให้ ได้อยู่จำเริญใจไปตัวคำสาวตาบต่อเท่ายาวาเสียเวียมีอายุที่กายืนยาวเที่ยงมันนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้แก้วแหวนเงินคำจงไหล เจ้าปากเจ้าสาธาทั้งหลายอันไม่มี
โดย
ตัวที่อยู่แห่งนี้สู่ผู้สู่คนแน่ตอน สันดุสันดุ สีสี สิทธิสยา ตัวภวังสยมังคลัง เมื่อนี้แม้นมือสันวันดีเป็นมือดิษที่สุภาเลิกตึกหน่วยซื้อเจ้าไปนอนแนมนำฟ้าใกล้ส่วนควรเจ้าอยู่นำก้อนเขาผูกเอาไว้ก็ให้มา เมื่อนี้วันนี้ว่ามาเยอะควรเอ้ย เสือนเอาควรเจ้ามาอยู่ห้องเฮียนหลังไม้บ่อนเพิ่นตกแต่งไว้ให้อยู่สุมกินเย็นความเข็นอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีให้เจ้าเป็นเศรษฐีผู้มั่งมีเงินมากให้เจ้าหลากหลายหลังด้วยเสมอกำความดีละว่ามาเยอะควรเอ้ย สายสิทธิตานังลาพังโสติภะกยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุฒิ
น่าจะไปเยี่ยมทั้งแม่ครัวเพิ่นก่อน
โดย
จะยัสสวะสตวัตตาสัพเพปยาสัพเพโลกาอุปัต
นะ ว้าทางนี้ทางแม่ครัวมีกระปุ่นนำพี่น้องเลย ป้าเจ้า
เดินมาเด้อ
มีหยังอันนี้
ลาบหมูลาบหมู
ลาบหมูบ่ อ๋อใครจะเป็นแม่เจ้าแล้วเนาะจะเป็นคนเฮ็ดเนาะ
แม่น
อ๋อโธ่พี่น้อง
แซ่บย่องเด้อ
อ้าวแซ่บอยู่ดอกแซ่บอยู่ดอกเนาะอ๋อมีกระปุ่นน้ำบ่ เออทางนั้นน้ำกระปุ่น อืมอืมอืม <laughs> เลยเป็นนี่ได้ทางแม่ครัว <laughs> น้ำน้ำแองมักหลายเอาเอาน้ำล้างได้เปล่า <laughs> โอ้ว่าพิเศษนะจังหน่อยหนึงได้
จัดมาเสื้องานโดยเฉพาะเลย
แม่นแม่น
ใช่เอาตัวเองเรื่องงานมานี่
ไปบ่มีเงินให้ได้บาทนี้
มารถจะหาพี่สาว
<laughs> โดยเอาเอาขอบใจหลายๆจ้ะพี่น้องเลย อ่าเจ้าผัวทางไหน สบายดีเด้อใหญ่
สบายดีป้าสบายงามมาเรียน
อะไรมีแต่ย่องกันแบบนี้อายได้เฮาก็ได้ เนาะ มืองามบ่มื้อนี้บ่ เออ ขอบใจขอบใจจ้ะ เอ้ยใหญ่กับงามคือกันมื้อนี้งามเป็นพิเศษได้นี่ <laughs> เออยัง <laughs> เออใส่อาพักจะทงบ่
โดย
ได้เวลาสิย่อเข่าได้นี่เนาะ
มาแต่เช้าเลยสบายกันเนาะ
ก็บ่เช้าปานใดได้ล่ะเพิ่นเริ่มแล้วแล้วเฮาหากนมาน่ะ เพิ่นแห่แต่เช้าบ่มื้อเช้า
โอ้แล้วแห่วันนึงเลยค่ะเพิ่นมาเลยเด้
อ๋อ
มาแล้วก็แห่เด้
บ่
ไปหน่อยนึง
อืมเพิ่นแห่แล้วเรียบร้อยเนาะ โอ้ทางนั้นกับพี่น้อง
ยันว่ามีบ่อนไปหลายบ่อนบ่เนาะ
เออ
มีแกงหน่อไม้พร้อมเลย
มีแกงหน่อไม้พร้อมบ่ อืม ให้ใส่พี่น้องให้ทั้งแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดอยู่ให้กินก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้ย่อแล้วได้เวลาสิย่อข้าวแล้วเด้เนาะ แม่นแม่น โอ้ยไปซะพี่น้องไปเบิ่งทางเฮือนซาดอีกที่หนึงเนาะ โดย ตัวแขกคนก็มาหลายพอสมควรนะพี่น้องเนาะมายินดี ขึ้นบ้านใหม่สาวดำเพิ่นมาสั่นพี่น้องมาค้ำมาคูนซอยกันมาสั่นเนาะพี่น้องเนาะ
เตะมันละขนาดเลยเด้อ เอาได้
มันแดดมันแดดมันนี่มันได้
เดินไปทางล่างมัน
ไปไหน
ว่า
เอาเนาะ
คำคูณคำคูณ
แม่น
อย่าพลาดเด้อ ลานเคย ลานเคย ไม่เท่า
<laughs>
เพิ่นก็ผูกแขนให้ว่าซั่น
บุญหลายสายยาวตัวเพิ่นจังได้มาเฮ็ดบ้านนี้ก็ได้จังได้มา เฮ็ดงานเฮ็ดซ่าน มาสวดให้พร้อม เอาพี่ผู้นั้นยัดเอง ที่สามนี่ผู้ใหญ่เออผู้ใหญ่เออเอาครับมา เออ
เพิ่นก็เฮเวียนรอบแต่เช้าพุ่นว่าซั่นเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าเพิ่นเฮเวียนแล้วเพิ่นก็จะขึ้นมาสู่ พักผ่อนหรือว่าผูกแขนบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เออสไลด์ก็อยากมาสวยแหน่หน่อยนึงเนาะพี่น้องอาจจะบ่ทันตอนที่เพิ่นเฮรอบบ้านเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิฮบเข้าโฮมขอนนำแม่ตู้เพิ่นก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
งาน ตื่นเองบ่หน่อยก็ตื่นเองบ่ เตะไปผ่านได้เพิ่น เห็นที่หน่อยก็ได้แหงบ่ ตัวจริงก็ได้
เลย กราบนมัสการได้ลูกตาเด้อเนาะหลวงตาเพิ่นก็มาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มาบาดนี้มาทางนี้บาดนี้พี่น้องเอ้ย อ้าธุ
ทำก็ไม่ทนบ้าง
ฮะ โฮมเข้าโฮมขอนน้ำเพิ่นเนี่ย
ดำดำ
มาล่ะ อยู่ดีมีแห้งคำคูณคำคูณเด้อ
อูเอา
เออมันยืน
อันนี้เอาเอาพ่อแม่เจ้า ป้าอันนี้เด้อน้อยนี่ ใกล้นี่
มาพี่ดู
อืม
แม่จะพูด ตาเอ้ย
เอารถไก่ตัวใหญ่ๆนะ <laughs> แล้วก็ไข่แล้วไว้ป้อนเคยเด้อไข่เด้อ <laughs> อืม
ฝ่าย
คนก็หลายเติบเนาะ โดย คือว่าหลายเติบพี่น้องเอ้ย
หลายสมควรเติบ
แม่นสาธุหมันยืนหมันยืน
สิบสองโมงกลางคืนพ่อจังยา หยิบหยิบเบาเตงนะแม่ หยิบเบาเตงนะแม่เบิ่งบ่
แต่ก้าวไก่คอนนะมีแต่ตัวหนึ่งสองตัวเนาะอันนี้ลายเลยจักตัวก็ไก่คอนนะ ฮะ ลายตัวดีเนาะ
หย่อก็ดีใจงาน
โอ้ยอาสาพี่น้องอะถือว่าอันนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วบ่ตุ
แล้วแม่นมีแต่ว่าผูกแขน
แต่เพิ่นผูกแขนได้แล้วก็แล้วเลยแมันบ่
อืม
โอ้ผูกแขนได้ก็แม่นแล้วเนาะ
บ่ได้มีไก่ขันคือบ้านเฮาได้
บ่บ่
แค่แล้วแล้วก็แล้วแล้ว
โอ้ บ่ได้มีบ่ได้มีไก่ขันไก่หยังบ่พ่อ
โย
แล้ว
เพราะไปที่เบิ่งเช็ด
ก็มันก็
แล้ว
มีก็
เออ
มาไทย
ให้ผู้ใดผู้หนึ่งแหละ
บ่ อืมปกติมันบ้านเฮาแบบมีหมอแบบนอนไก่ขันเนาะ
คนคนละแบบ
เออก็แม่นแล้ว
เอ่ออันนี้บ่มีเนาะ
มีคือกัน
มีบ่เอ้าอันนี้เฮ็ดได้บ่ซาน
มี หยัง
ยังทันได้เข้านอนบ่
อืม
เออ มีคือกันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเพิ่นว่ามีคือกันน้องดำงงเลยเมื่อกี้นี่
<laughs>
<laughs> เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มีคือกันผูกแขนผูกแขนหมอ
สิเป็นใบหมอกหรือสิเป็นใบขาวเด้บาดนี้ เออสิเป็นใบหมอกหรือเป็นใบขาวเด้บาดนี้
ขาวขาว
<laughs>
<laughs> เออโดยโดยเนาะ ใบขาวบ่เออใบขาว โดย <laughs> เออเนาะอาสาพี่น้องเนาะก็ถือว่างานก็สิประมาณนี้เนาะ
น้องดำก่อน
ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นว่าซั่น ให้ผู้ละคนผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็มาค้ำมาคูนเนาะให้มั่นให้ยืนว่าซั่น ขึ้นบ้านใหม่ใส่แพดีแล้วคักแล้วบัดนี้พี่น้องงามงาม เนาะโดยเอาซะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนพี่น้องถือว่าหลายนาทีแล้วเนาะให้ทางเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน โดย นี่ก็บรรยากาศทางนอกเนาะแขกคนมา เพิ่นก็เดินทางมาแต่ไทยก็หลายคนเติบพี่น้องเลย เนาะ <laughs> ก็ เพิ่นขี่รถตู้มาเนาะพี่น้องเลยเพิ่นเดินทางมาแต่ไทยก็ถือว่า ตามกันหลายคนเนาะพี่น้องแม่นเบิดอยู่ที่ด้านหน้านี่เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยว่าซั่น โดยผู้ที่มา สดซอยทั้งเฮือนทั้งซ่านน้องดำเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
คุณปะไปกราบพระอาจารย์มา
โดย อืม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  เลย
เลย
อืม
การพระอาจารย์
เลยไปซะโอเคพี่น้อยคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะก็ถือว่าจบพิธีสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะถือว่าแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยทางพระอาจารย์เดินทางมาจากฝั่งไทยก็สามองค์เด้อพี่น้องเด้อเนาะแล้วก็พร้อมลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหรือว่าหมู่ครูมาจากฝั่งไทยก็หลายพอสมควรพี่น้องเอ้ย โดยอาจารย์สำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องไปพบกันคลิปหน้าเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อ